มึงบอกกู บูมมึงแต่งตีดิสนีย์เด้อ ดิสนีย์ช่วงไหนคะ ตอนกูมาบอกกูว่ามึงวันนี้มาไลฟ์กับกูแน่เดี๋ยววันนี้เรามาแต่งธีมดิสนีย์กัน กูเป็นเจ้าหญิงองค์ไหนจ๊ะ ไหนจ๊ะธีมดิสนีย์ดิสนีย์อย่างจ๊ะ กูเป็นเจ้าหญิงองค์ใด
มึงบ่ได้เบิ่งตีตอนที่มันมาเชียงใหม่นั่นน่ะอีฟอนเดอะฟอเซต ฟอเช่นตอนเชียงใหม่หนาว
ตอนเชียงใหม่หนาวอีหลี
คอนเซ็ปต์แม่คะนิ้งเนาะ Let it go แม่คะนิ้ง พวกเราสามคนมาจากดอยหมงค่ะ
โดยหมงผงไหม
ดง อุ้ยอีบูดมันมึงสิผวนปึ๊บอันนี้เด้อ มือนี่จะเป็นวันแรก
อืม
ที่บูมเธอกระทะนะคะทุกโคจะมาประกาศสาดาว่าตัวเองเป็นโคจารา
ว่าไม่เคยพูดเลยสวัสดีค่ะแม่แม่สวัสดีนะคะ
อยู่เพจตัวเอดังพ่อหมา
งามเลย
อยู่คนเดียวไม่ดาดังพ่อหมาหมาพาดาไปอุโบคนมาขอถ่ายรูปเตเลยกูถามว่ามาชื่ออะไรหมูทะ
โอ้
กูเลยว่าชื่อหมามาไม่ได้ชื่อมามาชื่อบูม
เอออีเลย
แม่แม่ค่ะแม่แม่ค่ะบอกกูเนาะไปอุบลแม่แฟนคลับหนูนะมีแต่ผู้รักมากดี
เอออีเลยอะแฟนครับหนูไม่ใช่บุรามากดี
ไปลานไหว้ขอถ่ายรูปคุณบุญคะขอถ่ายรูปหน่อยค่ะบัตรแฟนคลับกูน่ะหน้ายาเขาแล้วว่าแม่แม่มึงแม่อีหีเขียว
เออ
อะไร มึงตามมาตรฐานแห้งอีบูมไปเอ็มคอเทียคุณบูมน้องบูมสวัสดีค่ะพี่ขอถ่ายรูปได้ไหมคะน่ารักจังเลยหมูทะไม่มาเหรอคะ
เออ เออ เออ
กูไปเอ็มคอเทียกูก็มีแฟนคลับคือกัน
เออ
เด็กเสิร์ฟ
เออ
ทุกร้านกูเอาซื้อเด้อทุกร้านร้อยทายกูขี้โผปิ่น เอาข้าวเหนียวบ่ มึงมา enjoy กับกันสแต็กแค่ร้อยทอีฮาเลยมึง search Google บูมจะขึ้น keyword บูมรุดช่วย กูเอาสปอนเซอร์กูเอาของไปหนึ่งรถหกล้อเอาไปแจก
เด้อ
อีบูมสปอนเซอร์สองลังบูมรุดช่วย ปังไม่ไหวว่ะ คุณบูมคะคุณบูมขาเลย เฮ้ยกูอยากเห็นได้อีบูมเอิญกูอีเถ่าอ่ะ มึงหน่อยเขาฟังไปพออีหยังอุบลไปอุบลครั้งแรก
ไปอุบลครั้งแรกประทับใจอีหลีเด้อ
เออ
บอกกูว่าเดี๋ยวแม่สิบ้าเที่ยวเด้ออีหล่าเด้อว่าเดี๋ยวแม่สิบ้าเที่ยวเด้อแม่ไปฮอดพุ่นปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวแม่พาไปเฮ็ดสังฆทานเด้ออีหล่าเด้อไปเฮ็ดบุญเฮ็ดสังฆทานสรุปกูไปสี่มือกูได้คุยกับเจ้าที่โรงแรม กูบ่ฮอดเจอแต่พระพระก็บ่เจอเลย ยามเอ้ยเจออย่างจ้าพระไหนจ้า
กูเห็นหายไปสุคืนเนาะคนเอียงสแต็กแล้วแต่8 โมงถึง 10 โมงสุมือ ไปบ่พ่อกูถามบูมสรุปมึงได้บ่โคยว่าสัตว์ตอบกูคนซันไม่ได้แม่กูคิดในใจเลยอีบูมเล่นตัวบ่ผู้ชายกลับนำแต่มันเมาจนหัก เขาสีสีแล้วมันอื้ออันนี้ได้เขาก็เลยกลับบ้านได้บัด
แต่โน
เออ มันชื่อหยังก่อน ลืมมัน ลืมมัน เธอชื่ออะไรนะ ฮะ อันนี้ใช่ไหมที่มึงเตรียมกันมา เอา กูก็มีชื่อซั่น
เงอะ เอา
อีบูม อีบูมก็มีชื่อเด้อ
กูมีชื่อเด้อ
ชื่อว่าหยัง ชื่อมึงนี่ อยู่ในโรงพยาบาลฮู้จักมึงหลายอยู่
อีหลีบ่
โดยเฉพาะคนเป็นโควิด เอิ้นนี่บ่พักเลยล่ะ ถ้าเรียกพวกเราสามคนรวมกันจะเป็น
สิเล่าหยังให้ฟังเด้อ ไปออฟฟิศไปประชุมงาน เสร็จปุ๊บเนี่ย กลับ 8 โมงเช้า
ประชุมงานหยัง
ของดีอีหลี ผลิตภัณฑ์ตัวเองดีอีหลี ปวดขี้ ไปขี้ไปชั้น 3 ขี้เสร็จปุ๊บ น้ำกดบ่ลงอีหลี เสร็จปุ๊บก็บอกว่า โธ่ ไอ้นั่น หาน้ำมาให้แน่ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย ไอ้นั่นก็แบบน้ำก็บ่มีแล้ว ไปเอาน้ำเย็นจากตู้เย็นเนี่ย <laughs> เป็นขวดๆ มาล้าง ทุกวันนี้กูถามแน่ว่า ซาบ่ ซาบ่ ตอนน้ำเป็นขวดๆ นะ ล้างอะ ล้างบ่ได้เด้ บ่กด กดบ่ได้ ตอนนี้เจ้าของออฟฟิศเครียดอยู่เด้อ กดบ่ลง
ก็เจ้าของออฟฟิศถามกูว่ามอมอคลอโรฟิลล์เห็นผลไหมเนาะ
เออ
ก็ตอบสั้นๆ เลย ขี้บ่กด กดออเดอร์กูว่า
ว่าไปว่ามาแม่คือนี่เด้อ เด้อ ฮังกี้ จีนะ จูมิโด แล้วกูก็สิลบ แล้วกูสิลบเด้อ หน้าบ้านเอิงเลิงอีก คืออึงไม่ให้เลย
บ่แต่งหน้าผิดบ่
โอเดโกโดวากิจิริวะ อันนี้ก็เด สนีวะ
เฮ้ยดี เฮ้ย
สูสองคนคือแห้ง
คนส่งหมูกระทะ คนส่งหมูกระทะไปใส่แป๊บนึงเด้อ เขากำลังขับรถวนในหีหนูอยู่ เพิ่นกำลังขับรถวนอยู่ คนเล่อยู่ คนนึงเด้อ เพิ่นสิไป รอแป๊บนึงเด้อ แม่ละ
กูถามมันมีเพื่อนสักกี่คนมาทวงหมูกระทะในไลฟ์สดกู
เออ
อีสวย
เออ แม่น อีห่านี่ กูหิวข้าว อีบูม มึงสิขายบ่หมูกระทะ กูขายอยู่ มึงสิกินกุ้งดิบบ่ เออ แล้วไม่ใช่ว่าซื้อหมูกระทะกูเด้ แล้วสิให้บัญชีมาจ่าย แล้วก็หักแวตมึง 20 เปอร์เซ็นต์
มันสัว
เออ นี่ สิเว้าเนี่ยให้ฟังเด้อ วันนั้นฉันไปทำงานให้คุณเส้นได้ สอดอสไตล์ เสร็จปุ๊บทีนี้ฉันออกเงินให้เพิ่นก่อน 15,000 บาท
เออ
แล้วเพิ่นบอกว่า เดี๋ยวกูให้บัญชีจัดการให้มึงนะอีโบม
เออ
บัญชีก็โทรมาหากู คุณโบมขอเลขบัญชีหน่อยค่ะ เออ กูก็ให้เลขบัญชีไปเลย
เออ
เสร็จปุ๊บ เอ๊ะ มันทำไมโอนมา 14,000 กว่าบาทวะ มันขาดไปใส กูก็ ตัวเองจ๋า เดี๋ยวมันต้องยอด 55,000 นะคะ คุณสอดอให้หักภาษีหน้าที่จ่ายวะ สู้ได้ มึงยืมเงินกูเด้อ มึงสิมาหักภาษีหน้าที่จ่ายอย่างจ้า อย่านี่ กูบอกว่าไม่ได้ ไปทวงเงินมาให้บูมเดี๋ยวนี้ หมูกระทะพี่ได้ยัง
เออ
เออ
นำแล้วนำให้มันก่อน
เออเร็วๆเลย เพราะว่าแบบเอากุ้งดิบๆให้มันแดกก็ได้ ให้มันไปหาอย่างเอง อีเท่านี้เลยส่งไปเลยตอนนี้เด้อส่งไปคือลูกอมฮอนส่งไป มันสิได้หุบปากเออ มันหยังอันนี้มันหยัง
สเปรย์ฮีเอ้ย
อีหลีบ่
สเปรย์ขาว โอ้ยเนาะ
เขาเจ้ากูเลยสิเอาไปฉีดหีกันเบิด หีสิได้ขาว
มึงดู อ่ะสเปรย์
ๆเอ้ยถามเนี่ย
มันหยัง
ไปอุบลนะ
เออ
ขอคำนิยามถึงอุบลเนี่ย
อุบลบ่
เออ
ไม่เห็นเดือน
คำคมคำคม
คำคมไปอุบล
เออ
บ่เห็นเดือนเห็นตะวัน พากูอยู่แต่ในห้อง คุยแต่กับเจ้าที่ บ่ถูกซี่เหมือนที่คิดไว้ สโลแกนอุบล เขาบอกว่าคนอีสานซี่ดุซี่มวนซี่เถิงซี่นาน สรุปบ่ซี่หยังเลย กูเอาหีถูขอบโต๊ะเล่น บอกสิพาไปโดนสีโดนสีอย่างจ้า
ไม่ใช่ตา
เออ